สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ
All you can ยัด
คืออยากจะบอกว่าบ้านมันมืดก็พยายามให้มันสว่างก็ประมาณเนี้ย วันนี้ไปเที่ยวทะเลบางแสนมาไปกับหลานแบบ ฟินมากกินอาหารทะเลแบบแต่ก็กินไม่เยอะนะแค่ ข้าว2จานแล้วก็กลับเอง <laughs> ก็คือที่เราลดมาทั้ง2เดือนก็ไม่เหลืออะไรเงี้ย <laughs> ก็มีขนมมาแบบอยากจะบอกว่าไปเจอมาเว้ย <gasps> มันไม่ใช่แค่ป๊อปคอร์นธรรมดานะฮะมันเป็นป๊อปคอร์นนิวยอร์ก Theater อีกต่างหากจะบอกว่านี่คือรส สะเต๊ะเยาวราช อีสัตว์แกะเลยดีกว่า กลิ่นมันยังไม่ใช่นะ คุณค่าทางโภชนาการพลังงาน125กิโลแคลอรี่มานี่ ให้ดูใกล้
นะเห็นไหมฮะ
ก็จะลองกินนี่ดูก่อน นี่รสแม่งเหมือนหมูสเต๊ะเลยเดี๋ยวไปลองเอาหมูสเต๊ะมาก่อนแป๊บ
ทาราม
คือแบบเหมือนกันเกินไปป่ะนี่ต้องท้าพิสูจน์ นี่ ครับ เหมือนกันเลยอ่ะ เหมือนรสเหมือนหมูสเต๊ะมาก กินเสร็จก็ไปออกกำลังกาย T25 กำลังฮิตมีรส extra cheese นี่ดูพรีเซนเตอร์นะฮะ โอ้ยเหี้ยหอมโคตร นี่แม่งแคลอรี่น้อยกว่าเว้ยได้120คือมันมีอีกรสนึงนะแต่ว่าไม่ได้ซื้อมาของพวกคนกลัวอย่าง อยากจะบอกทุกคนว่า ข้อนี้โคตรอร่อยเลยมีแผนผังความอร่อยด้วยแผนผังความอร่อย ไปซื้อนะครับที่ 7-Eleven แดกแต่น้อยแล้วออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะจ๊ะ นานๆกินทีอ่ะไม่แคร์เขามี T25 วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับกับ Popcorn New York Theater Okay, only at 7-Eleven. Alright, bye bye.
真夏のサンスクつぶやきながら次のステップ。